สวัสดีชาวกรกฎค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 12 พฤษภาคมนะคะ คุณได้คิงถือเหรียญขึ้นมากลับหัวนะคะ ส่วนเขาเป็นไพ่ Ace of Cups นะคะกลับหัวเหมือนกัน ความสัมพันธ์ไม่ค่อยดีนะคะ มีปัญหาการทำให้มีการถอยไปนะคะ คนละก้าวมีการน้อยอกน้อยใจนะคะความสัมพันธ์ไม่ได้พัฒนาไปอย่างที่มันควรจะเป็นนะคะ มีพลังงาน pay attention to the red flag ก็คืออยากให้เราลองดูนะคะถึงสาเหตุจริง ๆ ที่มันทำให้เราผิดใจกันนะหรือว่าสาเหตุที่ทำให้ความสัมพันธ์มันพัฒนาไม่ได้นะคะ เมื่อหาสาเหตุตรงนั้นได้แล้วเนี่ย การที่จะแก้ไขสถานการณ์มันถึงจะเกิดขึ้นได้แล้วก็มีประสิทธิภาพนะ มีพลังงาน forgiveness นะคะ ก็เหมือนจะบอกใบ้เรานิดๆว่ามันอาจจะต้องมีการขอโทษกัน แล้วก็ต้องมีการให้อภัยกันนะคะ ความสัมพันธ์ตรงนี้ถึงจะไปต่อได้ อันนี้เนี่ยได้ทุกสถานะนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นแค่คนคุยกันนะ มีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหรือว่าคุณจะอยู่กันมานานแล้วเป็นแฟนกันนะคะ หรือว่าแต่งงานกันแล้วนะคะ